สวัสดีค่ะ เจอเราสามคนวันนี้เออ
บีมค่ะ
คุณนะคะ
ปลื้มค่ะ
เย้วันนี้เราจะมาทำการ reaction อะไรว่าไปเลยวุ้น
อ่ากับการ comeback อัลบั้ม Repackage ของน้องดรีมชื่อเพลงว่า
อืม บีบ็อก
เย้
Beatbox
บูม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 นะคะ
เออ
อ่ะ
เอ่ออันนี้ก็เราเห็นใน
เอาเลย
TikTok ก็คือเป็นน้องเล่น challenge แล้วเรียบร้อย
challenge เนาะ อืม
แต่ เอ็ม วี จะเป็นยังไงเพลงเต็มจะสนุกแค่ไหนก็เตรียมตัวไปรับชมกันได้เลยนะคะ ก่อนจะไปดูก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยเนาะถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย
ไปดูกันเลยโรงเรียนกูบอกแล้วปาแป้งไปโรงเรียนเห็นไหม โอ้ย
อย่าหาพูด
ปาแป้งไปโรงเรียน
น้องรักโดนทุบแน่กู
อุ้ย
โอ้ย โอ้
โอ้
Let's go โอ้
โอ้อะ
เอาแล้ว มันเป็น feel เหมือนไปโชว์แบบตามเมืองต่างๆอ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ street dance อย่างเงี้ย
เออ โอ้ อุ๊ยแฝดมากกางเกงคือเหมือนกันมาเลย
เยแบบอะไร
เด็กแฝด
อืม อุ้ยอุ้ยจะมีเหรอ
โอ้ยรอ
อืม เจ๊งเจ๊งอร่อยจริงอร่อยจริง จริงชอบ
อุ้ย
เออ
บางแสนเมื่อกี้ อุ้ย
อุ้ยโหแล้วว่าตัวเขาติดกันอืม
ที่ห้องประชาสัมพันธ์ โอ้ย เออ
เออ
เย่เย่
อุ้ยอารมณ์แบบเด็ก high school อ่ะ
เออน่ารักสมวัย
เออ
เออ
ยากกว่าใน TikTok อีกอัน
เออเออ โอ้ โอ้โหหาไม่ได้นะเครื่องเล่นเมื่อกี้อะ แกเขิน ฉันรู้
โอ้ย พี่เจมินมหก summer มากอ่ะ
แว่นสีแว่นเมื่อกี้คือแซ่บนะ
โอ้ เออ โอ้ยน่ารักอ่ะ
อืม
เย่เย่
สีแบบสดใสเนาะ
จริง ม
โอ้
โอ้เอ้ยน้องหัดปั่นจักรยาน
สามล้อเหรอ
ใช่น่าจะเป็น talent เวอร์อุ้ย
น่ารักจัง
น่ารักน่ารักน่ารัก
อุ้ยใส่หมวก
เออ
พรีเซนเตอร์ว่ะน้ำส้มโอ้
เออ
อืม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเพลงน่ารักจัง
โอ้ยยิ้มหวานมากโอ
โอ้ย
้ เออ
โอ้ย
น่ารักจัง
น่ารักอ่ะ
สดใสนะ
สดใสจริง
สดใสมีความเขาเรียกว่าอะไรนะ high school เหรอหรืออะไรเออ
เอาที่เขาบอกว่าน้องดิมจะกลับมาโตขึ้นไม่ไม่ไม่โตเนาะ
มันสดใส
จริงไม่โตเออยังแบบว่ายังอยู่ในโรงเรียนในรั้ว
อ่ะ
เอ
โรงเรียนอยู่อะไรอย่าง
เออ
อ
งี้อืม
summer เวอร์
น่ารักอะแล้วแบบสี เอ็ม วี ชุดสีชุดใดๆก็คือมีความสดใสสีสันสดใสมากน่ารักจังเลยอะ
อืม
ดูอีกรอบไหม
อีกรอบก็ได้ปะ recap นิดนึง
เอาตรงกำแพงมีเพนโอ้
บุ้มบุ้ม
อ้าวมีวับมา
Alright. Boom, chicka, boom. Hey, let's go.
เออเหรียญเหรียญ
เอ้ยแต่ภาพลักษณ์นี้ให้เหมือน
เหมือน
เอ่อ My First and Last
อ่า
อืม
อ้ามาเหรอ
เอาเออแล้วก็แต่ละคนแต่ละทรงผมอะไรเงี้ยดูดิ
น่ารักเอาโผล่มาแบบ
อืม
เย่เย่
볼수록 완벽한 음악 Everywhere I go, bring the beatbox, yeah. 지금 올라타 우리 flow, yeah yeah. Beatbox box 터뜨려, yeah yeah. 내 목소리 자체가 음악. Everywhere I go, bring the beatbox. Everywhere I go, bring the beatbox.
ยากอ่ะ
Everywhere I go, bring the beatbox. 장난 없는
พี่เสียอาการอีกแล้วอ่ะ
คุณแม่ได้อยู่ข้างๆคือเกรงกูกูเกรงมาอยู่ตรงนี้
따라하고 싶게 돼 그냥 listen up.
อ่า สีแว่นคือมึง
เออใช่ไหม
จริง
ชอบอ่ะ
สีแว่นน้องเลิกแบบ
แต่น้องโรสีผมอย่างสวยเลย
จริง
ใช่
เจโน่ยิ้มหวานมากเลยจังหวะเนี้ย
แบบตาแบบตาหายเลยอ่ะ
ไม่น่ารักขนาดนี้
เฮ้ย เย่เย่
แค่มินน่ารักอ่ะ
ฮูฮ่า เฮ้ย
ลงมาน่ารักเนาะ
เออชอบตอนนี้มากเลยเออ
โคตร talent น่ะ เออ ท่อนประจำเขา
บีนี้ต้องแบบต้องเป็นไฮชาถึง
ต้องเป็นไทชาเธอ
ถึงจะเลิกอย่างเงี้ย
새로운 이야기를 써 이 울림이 번져가 뛰어들어
อืม
Dance the dance the dance 우리만이 가능한 음악
สิบปีก่อน
อืม ตึกตึกตะ
Everywhere I go, 미쳐버릴 hot 만들어 yeah yeah. Beatbox 터뜨려 yeah yeah. 볼수록 완벽한 음악 우리만의 노래
สดใสแบบของจริง
เหมาะนะเหมาะเหมาะกับ summer
จริง
อุ้ยตอนนี้ ชอบนะชอบอย่างไรเนี่ย
เจมินออกมาเยอะมากเลยนะ เออ
เออน่ารักว่ะ
ชอบเนาะแต่ว่า beat beat แรกตอนท่อนฮุกแรกอะที่เป็นเอริกา
เออ
Bring the Beatbox อะก็คือไม่คิดว่าทำนองมันจะเป็นแบบใน
อือฮึ
อีกแบบหนึ่ง
เออเออ
เออเออเล่นเป็นเสียงใช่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 
เออเพราะว่าเราได้ยินมาอีกแบบหนึ่งเนาะเออ แล้วก็ไม่คิดว่าท่อนฮุกอะที่มันเป็นแบบว่าถ้าเต้นแบบนั้นอะมันจะเป็นแบบนั้นไงเออ
โดนหลอก
เออ
ไอ้ไอ้ที่แบบว่าอะไร
โดนหลอก
boom chicka boom boom อะใช่ปะเพราะว่าเราเห็นเป็นเอ่อ challenge ของเหลิงจิ้น
ขยิบตาไงเราแบบเราเจอขยิบตามา
อืม ใช่ใช่
มันเหมือนมีสามรอบอะแบบร้องสามรอบแล้วท่อนที่สามมาค่อยมา
แล้วเรา เออ
เออแต่เหมือนแบบว่า challenge ของเหลิงจิ้นอะเป็นแค่แบบพี่เหลิงจิ้นอะคิดเองแล้วมัน
เออ
mass เออแล้วทุกคนก็เลยเอาไปทำแต่ mass จริงนะน่ารักน่ารัก
น่ารักนะเออน่า
น่ารัก
เออ
รักน่ารัก
มากน่ารัก
ถ้าอยู่ในเอ็ม วี ก็คงจะน่ารักแหละ
ก็ก็มีความเล่นหูเล่นตานะ
จริง
อืม
มีวิงวิงแล้วก็แบบอะไรกัน
เออ
โอ๊ยแต่จะบอกว่า
แบบนี้
ท่าเมื่อกี้ที่ที่มาเป็น center อะไอ้ท่าอย่างเงี้ย
อ่ะฮะ อ่า
มันคุ้นตามากเหมือนสักเพลงหนึ่งของน้องดีเหมือนกันที่เราเคยดูไปแล้ว
อืม อ
อืมอาจจะเป็นน่าจะเป็นเพลงเก่าๆ
ืม
เออ
เออแล้วก็แบบว่าการแต่งตัวอะไรเงี้ยก็คล้าย
เออ แล้วกูชอบตอนจีซองเป็น center เหมือนกันนะแล้วแบบลายลายเต้นน้องจีซองก็คือแบบผมเผมก็คือเต้นแรงมากจริง
ๆอืม กระตุกกระตุกไปด้วยผมกระตุกไปด้วยน่ารักน่ารัก
เอ็นดูมากแล้วลายเต้นน้องคือแบบน้องน้องเต้นดีแล้วมันเป็นท่าคล้ายๆแบบกระตุกเหรอหรือยังไงอะเออน้องแบบ
เออเออ ลายเต้นชัดอะ
จริงลายเต้นน้องชัดมากไม่คิดว่าท่าเต้นจะยากขนาดเนี้ยเพราะว่าแบบ
อืมอืมจริง
ฟังจากเพลงแล้วก็ดูจาก challenge อะไรต่างๆก็ไม่คิดว่าท่าเต้นจะ
เออคิดว่ามันจะ
อื
ยากขนาดนี้
ง่าย
ม
จริงแต่ท่าเต้นคือยาก
เอ้ยแต่มันก็เล่นแต่ขานะ
ใช่ใช้ขาเยอะส่วนใหญ่จะใช้ขาเยอะเออแต่ถ้ามือแล้วก็นี่ไง
ใช่ขาเยอะ นั่นแหละ
เออ
ได้ได้แค่นี้ <laughs> มันก็ได้แค่นี้
ดำไป เราก็คือดำกันไป
เออก็ได้แค่นั้นแหละ
เอ้ยแต่มันเป็น feel แบบเปิดมาที่กูจะบอกว่าเมื่อกี้ไงแบบเป็นโชว์เหมือน
อืม
อื
แสดงโชว์
อืมอืมใช่
ม
มีการแบบเปิดมาด้วยมาเมื่อกี้คือแบบเหมือน
ใช่
warp กันมา
อืม
อืมอืมอืม
เออ ชอบชอบชอบ
แบบอารมณ์เหมือนแบบอยู่แถว street อะไรอย่างเงี้ย
เออมีทั้งเซตตอนเช้าแล้วก็ตอน
อืม
ตอนกลางคืนที่มีพูด้วยเออ
ตอนกลางคืนเออพี่ภูด้วยสวยนะฉากสวยเลย
สวยสวยจริง
โอ้แต่ว่า costume เขาก็ดีนะเอาจริงแบบ
อ่
โอ้โอ้ใช่
สดใส ของที่ของเจมี่ใส่สีแดงอย่างเงี้ย
า
อ
อื
เออื
ม
ม
สวยสวยใช่
ชอบ ชอบคอชอบ costume ไหนเป็นพิเศษไหมมากินนะ
มีทะเลด้วยเมื่อกี้ กูชอบเซตตรงที่อยู่ห้องประชาสัมพันธ์นะมันดูน่ารักอะที่อยู่ในโรงเรียนเหรอเหมือนจะเป็นโรงเรียนนะ
อ๋อ โอ้ยชอบฉากที่น้องเลอไหมที่ร้อง
ใส่แว่น
ใช่ไหม
เออชอบใส่ชอบน้องใส่แว่น
โอ้
เซเว่นคือแบบแจบสุด
สีแว่นก็คือแบบ
เออ
สุดยอดมาก
อ๋อเดี๋ยวจะบอกว่าที่น้องเลอร้องกับแฮชานก็ตรงนั้นก็น่ารัก
อืมอืมอืม
ที่แฮชานโผล่ขึ้นมา
โอ้ยฉันโผล่ขึ้นมา
อ่า
ใช่ไหมเออ
น่ารักมาก
แล้วแจมินช็อตเมื่อกี้อีก
จริง
โอ้
ที่มายิ้มหวานอ่ะ
โอ้ใช่
ไม่คือใน teaser ก็มีเป็นมีช็อตนี้อยู่แต่พอมาเนี่ยโอ๊ย
มีมีมีแต่ไม่คิดว่าแบบว่าจะขนาดนั้นนะพอมาดูใน
โอ้ยแบบ
เอ็ม วี แล้วแบบมันตายจริงๆนะ
โผล่มาทีคืออืม
เออจริง
ออร่าแสง
โอ้ยเจนเจโน่เจโน่ยิ้มน่ารักมาก
เจ
ตาปิด
เจโน่ยิ้มแบบตา
นดาวิดที่ใส่
ตาปิด
หายแล้วแบบเออเอ็นดูมากน่ารักจริง
หูฟังให้ฟังอ่ะเออ น่ารัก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 
น้องน่ารักกันทุกคนเลยสดใสสมวัย
จริง
เอ้ย
มาก
แต่เพลงเวลาเป็นพวก repack อะถ้าเราสังเกตอะตั้งแต่ Hello Future อะมันจะเป็นเวอร์ที่แบบสดใสเน
อ่าสดใสเวอร์
เออใช่เนาะ
อะเออ จริงสดใสมาก
อืมก็ประมาณนี้ค่ะทุกคนทุกคนคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกเนาะว่ามีความเหมือนหรือแตกต่างกับเออน้องกิสโมดไหมหรืออะไรยังไงเออ
อืมอืม
เหมือนเออเหมือนตรงไหน <laughs> เหมือน
คล้ายๆไหม
ไม่แบบว่า
ตรงไหน
different ไง
เ
อ่าว่าไป
เออ
ออก็ลองพูดคุยกันคอมเมนต์พูดคุยกับพวกเราได้เหมือนเดิมเนาะก็จะไล่ตอบเหมือนเดิมค่ะ
เออ ยา อัลบั้มสวยมากเลยว่ารอบเนี้ย
อา
สวยสวยสวย่โอ้ยเราต้องโปรโมทไอ้นี้ให้น้องด้วยอัลบั้ม
บัมล้านหนึ่งด้วย
digipack ที่น้องวาดเองทำเองทุกอย่างเออ
อืมอืมอืม
สวยโกรไปดูกันได้สำหรับแพ็กเกจเออ
ช่วย จริงจริง
อืมก็ฝากกัน เขาเรียกว่าอะไรนะ repack comeback comeback repack หรืออะไรนะ
ก็ comeback นั่นแหละ
เออ comeback
เออการ comeback ครั้งนี้ของน้องไว้ด้วยเนาะน้องก็
อัลบั้ม repackage น้อง
อ่า
ตั้งใจกับ comeback นี้พอสมควรมากๆ ก็ตั้งใจทุกๆ comeback นั่นแหละเนาะก็ฝากติดตามน้องด้วยนะ
อืม
อ่า
คะ เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้น้องก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดชมคลิปต่อไปของพวกเราเนาะสำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า
บ๊ายบาย